มีวิธีแก้ข้อต่อกันพลาอ่อนหรือหลวมไหมครับ คุณเอ็กเซียถามมา อย่างแรกที่ผมเคยใช้คือน้ำยาเคลือบเล็บครับ ทาบางๆที่ชิ้นส่วนกันพลาได้เลยครับ แต่ระวังนะครับ ให้ทาบางๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มความหนา ไม่เช่นนั้นถ้าหนาไปทำให้ฝืด จนขยับและชิ้นส่วนหักได้ ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วค่อยนำมาประกอบใหม่ ย้ำนะครับว่าทิ้งไว้ให้แห้งสนิทก่อน จริงๆ วิธีนี้ไม่จำเป็นไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะน้ำยาอาจกัดพลาสติกทำให้หักได้ ปากกาแก้ข้อต่อหลวม เป็นปากกาใช้ทาลงบนชิ้นส่วนกันพลาได้เลย รอให้แห้งแล้วใส่ชิ้นส่วนเข้าไปใหม่ เป็นวิธีที่ใช้ดีพอสมควรครับ ไม่กัดพลาสติก และราคาก็ไม่แพง น้ำยาแก้ข้อต่อหลวมกีกี้ ใช้หยอดเข้าไปที่ข้อต่อได้เลย แต่อันนี้ส่วนตัวยังไม่เคยใช้ครับ กาวร้อน ใช้ทาที่ชิ้นส่วนและรอให้แห้งสนิทก่อน ใช้กาวร้อนได้ผลดีพอสมควร แต่อาจกัดพลาสติกได้ กันพลาเมอร์จอยการ์ด เป็นสติกเกอร์ชิ้นเล็กๆ ใช้สำหรับติดที่บอลจอยหรือแกนเสียบ วิธีนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้ครับ เพราะแผ่นหนึ่งราคาสูงพอสมควร แล้วเพื่อนๆใช้วิธีไหนแก้ข้อต่อกันพลาหลวม คอมเมนต์บอกกันบ้างครับ